ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ ອ່າ ຊິພາມາກິນສົມໝາກມ່ວງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ ມີປາແດກເນາະ ກ້ອຍປາແດກ ແລ້ວກໍມີຕຳພ້ອມພີ່ນ້ອງນີ້ ກິນບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ กินพอบ่ให้หิวพี่น้อง เดี๋ยวเจ็บท้องจ้ะ มามาพี่น้องมา ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพื่อให้วิดีโอของอ่าข้าพเจ้าเนาะได้เฮ็ดต่อให้พี่ให้น้องได้รับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เรื่อยๆเนาะ ขอฝากเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมาอืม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 เอาแบบนี้เลยพี่น้อง ทั้งตำทั้งกินกับจ้ะปีนี้มะม่วงอึดพี่น้อง มะม่วงบ่หลาย มีแต่เบิดบ้านยังว่ามีแต่ในเรือนข้าพเจ้านั่นแหละเนาะกกเดียวเนี่ย เป็นมะม่วงเตี้ยเนาะก็บ่สมปานใดพี่น้องอืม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 ม่วงสุกพี่น้องอ่ามันทำม่วงสุกพร้อม
จ้างเลยอย่างไรตัวเขาตัวมากกับเบิดแล้วเว้ยเขาตัวมากไอ้ที่เบิดแล้วโอ้ยจอดโยมก็บลอดแล้วเนี่ยนี่จอดโยมกันละว่ามาจอดโยมก่อนเฮาสิเปื่อยแล้วเฮาเนี่ยสิลมแน่แล้วป่ะโอ้ยจะมาหน่อยนอน
จ่ายเงินให้น้องเด้อมาเอ้ย
เอาไว้เอาไว้ละตัวไหนตัวไหนก็ให้บอกมานี่หวานวะเห็นป่ะเฮ้ยตายเลยเนี่ย
บ่ฮอดใจ
มองเฮ้ยคือว่าทางไว้
ฮอดใจเว้ย
น้ำม่วงก็เห็นนะ
ข้าวปุ้นเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วมาว่าที่ตัวมากเบิดแล้ว
อืมมาเด้อกินส้มเด้อ
เอาเลยเลยเลยนั่นแหละ
เออมึงกินส้ม
ขอบใจขอบใจ
อืม
เนี่ย
แบบว่า
ฮะยัง นี่โอ้ยเฮ็ดเลย เหลือแต่น้ำหวานกับขนมทอด กับขนมทอด เอาไปส่งหาพันเนาะ เรื่องให้ก่อน เอา หาพันกีบ แล้วเรามาแจกไหม
อืม อืม กินลองก่อนเนาะ กินมันสุกก่อน อืม อืม แดงเต็มเลยพี่น้อง อืมเดี๋ยวไปเอาข้าวมากินก่อน แซ่บขนาดพี่น้อง
เอาอีกทีได้หรอ เอาอีกทีนะ
เช้าเลย
โอ้หามากินเลยปลาแดกจังจักเลย
ເອົາເຂົ້າມາຈ້ຳພີ່ນ້ອງ ກິນສົມແລ້ວມັນຮ້ອນທ້ອງ ແລ້ວກໍກິນເຂົ້າໃສ່ນ້ຳພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າຈ້ຳປາແດກ ອືມ ເຈົ້າ ຍອດພີ່ນ້ອງ ຍອດ ອືມ ຫວານ ກິນມະມ່ວງສຸກຕໍ່ພີ່ນ້ອງ อืม เผ็ดกิน กินปลาแดกปรุง ปรุงเครื่องครับ กินกับมะม่วงพี่น้องเผ็ด เจ้า ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตาม อ่า นายบ้านวิดีโอแบบมะยำมะยำ เนาะ ขอฝากพี่ฝากน้อง กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อ เฮาสิ อ่ามีโอกาสเฮ็ดคลิปในตอนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง